หลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบ มันต้องเป็นแค่นี้หรอกพี่น้อง คนเฮานะมีเหตุผลหมดแต่แหละ แต่มันก็บ่สามารถบอกให้ฟังในทุกอย่างหรอก เอาเป็นว่าเข้าใจกันพ่อพี่น้อง อนาคตของลูกไม่มีใครไม่สนใจหรอกพี่น้อง ลูกมันต้องมาก่อนอยู่แล้วล่ะลูกอ่ะ ก็คือยังซี่กับว่าข่อยของว่าดี มาม่าก็บ่ดีปลาป๋องก็บ่ดียังก็บ่ดีเขาก็บ่ได้กินนี่เห็นบ่ เออเห็นบ่ เอาค้างค้างเองเลย อืมน้ำอยู่ไหน
ไม่ใช่
เออเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืมต้องเข้าใจกันพี่น้อง อืม
เอา
แล้วเป็นยังคือต้องทายทำซะละ คอยบริสุทธิ์ใจ บางคนก็ว่าถ้าอยากให้น้องกินก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้ว่านั่น คอยกับบ่ได้ญาติ เอฟ ซี ที่มาพิมพ์ด่าขนาดนั้นดอกพี่น้องบ่แม่นว่าคอยรับบ่ได้ เพิ่นเว้าความหมายเพิ่นว่ากันข่อยรับคำวิจารณ์รับคำคอมเมนต์บ่ได้ก็บ่ต้องถ่ายคลิปน้องว่าซั่น คันสิเอาอีหลีมันกับแบบนั้นมันก็บ่ได้ว่าน้องมานาเขาก็มี เอฟ ซี ที่อยากเบิ่งเล่าคือกัน บ่แม่นว่ามีแต่คนด่าข่อยสิไปเอาแต่คนด่าน่ะพอดีข่อยก็บ่ได้ทำมาหากินพี่น้อง แต่ข่อยก็ต้องเอาคนดีๆเด้คนที่มาพิมพ์ว่าลูกข่อยเออน้องมานาเขาเริ่มมีการพัฒนาการดีขึ้นเขาเริ่มเก่งแล้วนะข่อยต้องเอาคนกลุ่มนั้นเด้ แล้วหนึ่งลูกข่อยก็ได้กิน สอง เอฟ ซี ผู้เพิ่นถ่าเบิ่งเพิ่นก็ถ่าเบิ่งพี่น้อง แล้วมันเป็นงานของข่อย อย่าไปบังอย่าไปบัง มันเป็นงานของข่อยพร้อมยิ่งที่เราเป็นตาไห้ว่าพี่น้องอยากเฮ็ดใส่ พอว่าอย่าไปบังกล้องก็ยิ่งไปยืนบังเลยเนี่ยก็อยากให้เนี่ยพี่น้อง เออว่ารู้เรื่องก็รู้เรื่องหลายอย่างอยากไม่อยากให้พอไทยนะความหมายอยากอยากให้พอเฮ็ดแต่พอกับว่าอยู่ใส่ทานมานั่นก่อน อืม พี่น้องเบิ่งเอาโลด ถ้าเด็กเขาไม่รู้เรื่อง เขาจะทำอะไรไม่เป็นเลยแต่บางเรื่องเขาจะบอกว่า คอยฉีกถุงเนี่ยคอยบอกว่าเอาไปทิ้งขยะแล้วกันยีอาจจะคิดว่ามันนี่มันขยะแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ มันปีหน้ากับขั้นในสายดอกพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยนอะไรก็ได้ ผู้คอยมีปัญหาในครอบครัวเขาก็ว่ายังไงฟังบ่ได้หมดดอก มันหลายสิ่งหลายอย่าง อืมเพิ่นบ่เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดำเนินด้วยเงิน อย่างว่าครอบครัวผู้ข่อยมันเป็นแบบนี้อยู่ ต้องเข้าใจในมุมมองหลายมุมมองเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังมันต้องใช้เงินนั่นแหละ อันว่าแบบนี้ว่ามันขอทานออนไลน์ ว่าวันนี้ขอว่าความจริงของมนุษย์
Why? Why? Why?
ยิ่งเราอยู่บ้านเช่าด้วย
Why?
ถ้าพ่อแม่ไม่หาเงินจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าเราก็อยู่ไม่ได้ อืม ไปไปเลย แต่เครื่องเดียว ไม่ได้ใส่หลายคือพี่น้องบอกกันล่ะ ใส่เครื่องเดียวพี่น้อง อืม ช้อนช้อน ช้อนตักกินน่ะ เออเอามา
ช้อนช้อนช้อน
<laughs> เรียนเลย
ช้อน มามามาเจอดีๆ
นี่ช้อนอยู่ตรงนี้ลูกนั่นอยู่อยู่ในสีเขียวอยู่ใน หาช้อนมา ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นน่ะ ก้มลงเออนั่นแหละหามา หาช้อนมา เออเห็นป่ะ และเออเขาสิงจักว่าพี่น้องเบิ้งว่าลูกเขาบ่รู้เรื่อง
พูด พูด
แต่เขาก็รู้ว่าช้อนอันนี้ควรเอามาทำอันนี้เห็นป่ะ ผมบอกได้พี่น้อง แต่ว่า อันนี้ขอให้เบิ้งว่า เขารู้เรื่องแต่มันก็สะอาดก่อนไปล้างก่อนซะก่อนอย่างน้อยเขารู้เรื่องเห็นป่ะบอกพ่อถือให้ก็ได้ มันต้องมีโต๊ะอีกอย่างหน่อยแต่มันมีร่างบ่
ส้มส้มส้ม
ฮะ จะได้ซ่อมมีได้พี่น้อง
ส้ม
เออเดี๋ยวพ่อไปมาให้เอากินไป ตรงนี้พ่อจะเออกินเลย สองมีสองสามวันผ่านกินเราว่างไว้ใส่ผู้บัน ก็ต้องเป็นห่วงนะพี่น้องก็ฝาก ข้าเจ้าเบิ่งดูแลให้อยู่ คนที่ว่ามาเข้าเขาก็ล้วนแต่ที่หาสิ่งบ่ดีมาใส่เฮาเนาะเอาเป็นว่าเสียข่อยก็น้องม่อนเนาะเว้าไปได้ก็ทำนั่นพี่น้อง คันเฮาเว้าไปได้ก็ว่าเฮาแก้ตัวเอาเป็นว่าข่อยเว้าสั้นๆนะเข้าใจพ่อเนาะ ก็ฮักซ้ำลูกพี่น้อง นี่คือกรณีแบบนี้นี่แหละก็หาสมบ่เห็นนี่ก็ เขากินแล้วเขาไปซ่อนไว้อยู่ในหัน เขาเขาก็บ่เห็นเจ้าก็จะหาในใกล้กับสิมากิ๊กของเพิ่นแล้วนะพี่น้อง ก็เลยเรียนกลับมา ว่าเป็นหยังเราก็เลยได้นี่ก็เลยเอามาเลย อืมลูกเขาเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจเลยพี่น้องก็จะว่าโอ้ยน้องไปหาสมให้ลูกเขาไม่ได้น้องซ้ำนี่ก็สิว่านะ ได้กันก่อนจะเป็นคนเลี้ยงหา ใจพอสิล่างพอสิหยังอีกบัดนี้พอมันเขาได้ล่าง อันนี้ไก่ก็มามา กับบ่อยให้กินเลยเด้ไก่ขึ้นมานี่ก็ได้ อันนี้ก้มหักแกมันที่ไหนเห็นบ่ มันคอยจำให้นี่ เออบ่เอาเห็นบ่พี่น้อง เอากิน อืม เอาให้ลูกไปกินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอก็ว่าว่าเด็กน้อยก็ไม่ต้องเป็นห่วง เรียนโรงเรียนเด็กพิเศษเนี่ยขอก็ไปเงินหลายสิ่งขอก็เลยต้องหยุดไปก่อนเพราะน้องเขาคันในเรียนเรียนได้นำเอาไว้ง่ายพี่น้อง ปีหน้าก็ยังว่ากันคอยบ่ให้ลูกคอยบ่มีการศึกษาดอกยังไงก็ต้องเรียน ตั้งแต่พ่อมันก็ยังเรียนเรียนพี่น้องเรียน เขาต้องเรียนแต่ว่าผู้ค่อยพร้อมมันวันในสายดอกปีหน้าพี่น้องเอ้ย มันวันในสายดอกปีหน้าพี่น้องเอ้ย ให้ค่อยหาเงินหาคำในก่อน ให้ค่อยตั้งหลักตั้งทุกสิ่งอย่างใดก่อนเขาจะเข้าไปเรียนดอก มีพี่น้องบอกอยู่ว่าให้ไปเรียนอยู่ลาวอยู่นี่ก็ได้แต่ว่าเขาไม่อยากให้ไปดอกเขาย่านกู้อยู่ลาวมันก็สิลำบากเดี๋ยวน้องเขาก็จะสับสนกับภาษา ความหมายที่ข่อยบอกไปโรงเรียนอยู่ลาวพี่น้องมันก็บอกอยู่ว่า ให้ไปโรงเรียนอยู่ลาวก็ได้เอาไปเป็นเพื่อนโน่นนี่นั่นเขาเรียกว่าเขาเรียนอยู่ไทยมาแล้วเขาซ้ำซึบเพลงชาติไทยเขาเรียนในในสิ่งที่ครูคนไทยมันสอนแล้วขณะไปลาวดิน้องเขาอีซับสนเขาต้องเริ่มปรับใหม่อีก ส่วนเล่นน้ำมูบ่ได้ยากเด็กน้อยแถวนี้บ่ได้อึดพี่น้อง โอเคเมื่อแล้วพี่น้องเอาส่วนน้ำนั่งลูกเข้าใจว่าเพ่นเนาะพี่น้องข่อยเว้าก็อาจจะใส่คำเว้าแบบว่า เว้าว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์เนาะแต่เจตนาของข่อยคือดีกับลูกเด้อพี่น้อง มองข่อยในแง่บวกนำเด้อพี่น้องเด้อ การที่ข่อยเว้าไปอาจจะบ่ถูกใจหลายคนขอขอโทษแต่เขาเว้าได้สิ่งที่ข่อยกำลังเฮ็ดได้นะพี่น้องโอเคแต่ที่นี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออโอเคเอาช้อนมา เอาช้อนมา ช้อนอันนี้ควรเอามาทำอันนี้เห็นป่ะ ผมบอกให้ช้อนอันนี้ควรเอามาทำอันนี้เห็นป่ะ ผมบอก